โอเคครับวันนี้อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ID SV ที่ 93 นะครับ เป็น ID บ้านโตหลังหนึ่งนะ แต่ ID ต้องบอกว่าถูกมากครับ ขอย้ำอีกทีว่าถูกมากครับผม โอเค เริ่มที่พลังนะครับ พลัง 13 ล้าน เลเวล 106 อันดับลานประลอง 147 ครับ ไปดูอันดับพลังนะครับผม อันดับพลังที่ 122 ผ่านด่านที่ 151 ตัวละครสุดแกร่งที่ 146 กิลอันดับ 1 ครับผม ตัวละครระดับ SSR ทัตสึมากิ ดาร์กชาย คาบุโตะ เด็ก อะตอมิก ซอมบี้แมน โซนิก พุลิพุลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน แทงท็อปมาสเตอร์ วัคซีนแมน แฟลชประกายแสง มอสกิเตอร์เกิร์ลหรือยุงแดงต่อด้วยทัตสึมากิครับผม ก็โอเคครับผมก็ตัวละครเยอะมาก ต่อด้วยตั๋วดำนะครับ ตั๋วดำ 81 ใบ ตั๋วแดง 95 ใบนะครับผมค่อนข้างเยอะนะ เยอะแหละ เยอะเยอะมากอะ่ะ โอเค ต่อไปก็เป็นตั๋วเฉพาะ 49 ใบ ก็ที่คำนวณดูนะครับผม เราจะได้ตั๋วดำในรอบที่ยุง return มา 36 ใบ ก็จะเป็น 117 ใบป่ะ ประมาณ 117 ใบนะครับผม แล้วก็ไป ต่อด้วยการ login ล็อกอะไรอีกในตอนปู่บอมมาหรือว่าผมไม่รู้นะเดือนหน้าตัวอะไรจะมาเอาเป็นว่าเดือนหน้าตัวละครตัวดำมาก็เป็น บอกไปอีก 40 ใบก็เป็น 157 ใบ เราเติมอีก 33 ใบก็จะได้ 180 ใบนะครับผมแต่ใครฟุกอาจจะเปิดได้ก่อนหน้านั้นนะสำหรับปู่บอมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเป็นตัวละครตัวดำนะครับสำหรับเดือนหน้า โอเคก็ ประมาณนี้นะครับผม ตัวเหลือง105 ใบเลยนะ โอเคขอดูของมีทัตสึมากินะทัตสึมากิมีกระเป๋าเด็กนะเฮ้ยมีกระเป๋าเด็กด้วยเหรอ เดี๋ยวมีกระเป๋าเด็กเหรอ มีกระเป๋าเด็กเราขอปั้นเด็กได้ไหม อยากปั้นเด็กอะ <laughs> อยากปั้นเด็กจังเลย โอเคก็ไว้ก่อน เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมขอไปศึกดวลเลยแล้วกันศึกดวล โอเคไปศึกดวลนะ ก็แน่นอนครับอย่างที่เห็นครับทีมเราเป็นทีมฮีโร่ แต่ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีแบบ ยุงนะก็มียุงอยู่นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวไปเลยนะครับผมทีมฮีโร่นะ ปะ โอเคผมก็กดคูณ3นะ คูณ3อัตโนมัติไปครับผม ถัดไปก่อนเลยครับเลื่อนหินทำลายฟ้าครับผม ตูม ติดคำสาปไป4ตัวครับแฟดประกายแสงตีธรรมดาไป1ทีติดคำสาปตายไปครับผมแทงท็อปต่อยไป วักเอ้ยซอมบี้แมนยิงไปครับ เข้าสู่รอบที่2ยังนะครับผมหน้ากากหวานอันตีใส่ เอื้อติดคำสาปเป็นที่เรียบร้อยชนะได้แบบชิวๆเอาไปต่อครับผม โอเค7 ล้านเหรอไปกันเลยไปกันเลยชิวๆครับผมชิวๆไป ถัดซึ่งเมื่อกี้ไปครับเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตู้ม แน่นอน ID นี้นะ จะบอกว่าตอนปู่บอมมาถ้าเราได้ปู่บอมเราก็มีแฟลชประกายแสงซึ่ง เป็น meta ในปู่บอมนะครับผมถือว่าเป็น meta แล้วก็เล่นได้ในปู่บอมเลยนะผมชอบตรงที่ว่าอย่างน้อยมันก็กลับมาได้นะแฟลชประกายแสง10 ล้านดีไหม ชิวเกินหรือเปล่า กลัวไม่ชิวนะอ่ะไปกันเลย7 ล้านนี่แหละได้แต้มเยอะดี โอเคเริ่มต่อสู้ปะ อะตอมิกปาดมาก่อนนะอะตอมิกเร็วอยู่นะ ถัดไปครับตอนนี้เลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตู้ม ติดคำสาปไป4ตัว ถัดมาต่อครับเลื่อนหินทำลายฟ้าต่อครับ ตู้ม ตีไป1ทีครับแฟลชประกายแสง เด็กมาครับผมตอนนี้รัวแขนโอลหม่านมา แฟดตีไปครับ แทงท็อปต่อยไป ยิงอัดหน้าไปครับซอมบี้แมนนะ ดาร์กชายตีไปดาร์กชายของเขาติดไว้ย่อทอแล้ว โอเคหน้ากากหวานอันตีครับ ตายเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทัตซึมากิเหลือแค่อะตอมิกตัวเดียวเท่านั้นอะตอมิกก็น่าจะปาดมาไม่ใช่ครับโจมตีขึ้นแสงไปครับแฟลชประกายแสง อะตอมิกปาดมาต่อครับ ตีไป1ทีเก็บเป็นที่เรียบร้อยครับผม ขึ้นแรงเรียบร้อยครับเท่านี้ตัวแดงก็มี96ใบแล้วนะ โอเค ศึกปีศาจต่อไหมอ่ะปีศาจสักรอบแล้วกันมียุงนะมียุง อ่ะปีศาจสักรอบแล้วกันนะครับจบนี้ก็ขอดูก่อนคออะไร โอ้คอกิโลกิโลไม่น่าไหว อ่ะ พอก่อนเราเป็นทีมฮีโร่นะเราไม่มีเกโลกิโลนะ แต่ว่าถ้ามีปู่บอมมา ได้อยู่นะได้อยู่ โอเคยุงอยู่จนพริบตาไปใส่จีนัทครับ จีนัทตายแน่นอนครับผมราชาใต้ดินพีโร่ต่อเลยครับ ติดเผาไหม้ไป2ตัว บิสคิง ulti มา โอเคก็ยังชิวๆอยู่โดนสะท้อนไปนิดหน่อยนะครับผมเพราะเรามีด้วงนั่นเองด้วงต่อยวัคซีนแมนวัคซีนแมนตายไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคบิสคิงตีธรรมดาไปครับ มัทุอาชูราครับสำหรับด้วงของเขาโจมตีใส่บิสคิง บิสคิงบอกว่าทำได้แค่นี้เหรออ่ะโดนบิสคิงของเขาตีมาอีก ราชาใต้ดินตีธรรมดามาเจอราชาใต้ดินตีสวนไปครับผมเพราะว่าติดเผาไหม้นะ ยุงตีมาครับผมเด้งเลือดให้ทีมตัวเองนิดหน่อยเข้าสู่รอบที่2แล้วนะครับโอเคเป็นคอยุงนะยุงจู่โจมพริบตาไปใส่จีนัทอีกทีคราวนี้ลุงเอ้ยลุงอะไรล่ะ ยุงก็ไล่ตบนะครับผมราชาใต้ดิน ulti ไปครับแน่นอนครับยุงตีไปเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับด้วง บิสคิง ulti มาครับผม โดนสะท้อนไปนิดหน่อยวัคซีนแมนบอลพลังงานไปครับตูม โอเคหมัดฮุกอาชูล่าครับ เก็บได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปขอไปตีบอสเลย โอ้จะเลื่อนแล้วแต่ไปตีบอสก่อนเดี๋ยวเวลาไม่ทันนะ เดี๋ยวมันยาวเกินเดี๋ยวมันยาวเกิน โอเคโอเคตีบอสตีบอส ตีเกลิวแล้วกัน เพราะว่าอ่ะเซตแบบนี้น่าจะตีเกลิวดีที่สุดนะ แต่เราไม่น่าใช้วัคซีนแมนนะ เฮ้ยนี่ แฟลชประกายแสงหน้ากากหวาน อ่ะไม่เป็นไร เพราะมีตัวทำกระดูกหักนะครับผม ด้วงเหรอขอดูก่อนนะ ไม่น่ามีตัวแล้วนะ จะเอาทัดไปดีไหมแต่ว่าคอก็ไม่ครบไงประเด็น อ่ะนี่แหละดีที่สุดละดีเท่าที่จะดีได้แล้วแหละครับ มั้ง อ่ะไปเลยไปเลยขี้เกียจคิดละคิดมากครับผม พลังจิตขึ้นหินมาก่อนเลยครับ อ่ะแฟตตีธรรมดาไป ยุงจุดจมพริบตาไปครับต่อไปก็ให้แฟต ulti นะ อ่ะซอมบี้แมนยิงไปรับ damage ครับบีสคิงไล่ตีต่อ ต่อยไปทีครับผมสำหรับด้วงตีอีกครับนี่ หน้ากากหวาน ulti damage ที่ทำได้คือ4 ล้าน 8นะผมยังไม่ได้ดู damage ของยุงเลยเดี๋ยวขอดูรอบใหม่นะครับผม โอเครอบที่2แล้ว อ่ะแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงไปครับ ติดบทขยี้ไปตามด้วยยุงตีไปครับผมไล่ตีนะต่อไปก็บิสคิงก็ไล่ตีอีกเหรอโอเคลืมนะครับผมจู่โจมพริบตาไปครับสำหรับยุง7.3 ล้านนะ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมกดข้ามไปเลยแล้วกัน อ่ะขอกดข้าม damage รวมที่ทำได้คือ โอเคค้างเลยนะครับอ่ะ นานหน่อยนานหน่อย โอเคมาสักที โอ้โห300 ล้านในการตีบอสนะครับผมประวัติสูงสุดด้วยนะ โอเค ก็สรุปคือ ID นี้นะครับก็ดองตั๋วดำดองตั๋วแดงดองตั๋วเหลืองดองตั๋วเฉพาะอีกนะครับโอ้โห ลิ้นพันกันแล้วเนี่ยดอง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  ส่วนถ้าปู่บอมมาเดือนหน้าจริงก็ต้องเติมอีกประมาณ33ใบหรือว่าเก็บเพชรพอก็น่าจะเติมไปอีก31ใบนะครับผมไปซื้อแพ็ค1,500อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ย ก็มีนะครับผมตัวละคร meta ก็ว่าได้อยู่เหมือนกันถ้าปู่บอมมาแล้วเราก็เอาไปเปิดปู่บอมนะต้องบอกว่า meta ก็ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นคอที่ยังไม่ใช่ meta นะครับผมเป็นคอซอมบี้แมนนะอ่ะ ก็ปู่บอมมาเดี๋ยวก็เปลี่ยนคอแล้วนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมานะครับราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีครับผม 1,200 บาทนะครับผมก็ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับเจอกันนะครับโอเคครับขอบคุณครับ